มาร์ชเคยมีความรู้สึกหวั่นไหวกับเพื่อนผู้ชายด้วย เหตุการณ์ที่ทำให้มาร์ชหวั่นไหวกับเพื่อนผู้ชาย คือเหตุการณ์ใดบ้าง choice ครับ ข้อหนึ่ง
เพื่อนสอนว่ายน้ำฮะมันเห็นเนื้อหนังมังสากันนะฮะ
มีความใกล้ชิดกันเพื่อนสอนว่ายน้ำ
ข้อที่2เพื่อนออกตัวแทนในปัญหาของมาร์ทนะฮะ
ออกมาปกป้อง
ปกป้องข้อที่3เพื่อนช่วยรักษาอาการตะคริวนะฮะตอนเตะฟุตบอล
อุ้ยโหเปลี่ยนลมเลยเหรอ
แล้วข้อที่ 4นะฮะชอบทัศนคติตอนเปิดอกคุยกันเรื่องชีวิตนะ
ไม่มีใครรู้จริง
เลือกยากว่ะ
ไม่มีใครรู้จริงอย่าว่าแต่คนดูเลยนี่คนใกล้ตัวยังไม่รู้
ตะคริวเหรอ
งงไหมฮัทเมื่
เลยนะ
ตะคริววะ
อกี้ชอบเรียกในฮัทมากงงไปเลยอ่ะ
ตะคริวชัวร์เลย
จังหวะอ่านคำถามนี่ช็อกมากนะฝั่งนี้บอกเลย
เหตุการณ์ที่ทำให้มาร์ชหวั่นไหวกับเพื่อนผู้ชายคือเหตุการณ์ไหนครับ
เหตุการณ์ฮะ
คือข้อหนึ่งครับสอนว่ายน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยข้อนี้ไม่มีคนถูก
นี่ไงเห็นป่ะ แพ้ skinship
นี่และคนนั้นก็คือไอ้จ๊อบ
ใช่หัว
ไอ้จอบสอนมึงว่ายน้ำเหรอ
ไม่ใช่ต้องเล่าให้ฟังก่อนคือช่วงมหาลัยเนี่ยแหละก่อนสอบมหาลัยอ่ะช่วงนั้น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอันนี้อยากรู้